ครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับ พิมพ์เตารีด เอ นะครับ วัดคอกหมูนะครับ วัดคอกหมูนะครับ ประกวดได้ที่สามนะครับผม นะเรามาดูความสวยงามเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ ใบหน้าคมชัดมากๆเลยนะฮะ ใบหน้าคมชัดมากๆเลยนะครับ ดูหลังหนาตึกเลยนะครับ โอ้โหเนื้อนี่เนื้อนี่จัดเลยนะฮะเนื้อนี่จัดนะมีโค้ดหมูเจ็ดตัวนะครับผม นี่วัดคอกหมูนะครับ นี่นะครับ ดูด้านล่างนะครับผม นี่นะฮะเราสังเกตจดจำใบหน้านะครับ ใบหน้าเราใบหน้าหลวงพ่อหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ ใบหน้าเป็นแบบนี้นะครับ วัดวัดคอกหมูกับกับวัดเอ่อ วัดคอกหมูกับวัด วัดช้างให้นะจะใบหน้าคนละใบคนละแบบกันนะครับ ผมนี่นะครับ ใบหน้าคนละแบบกันนะครับ นี่ใบหน้าวัดคอกหมูนะครับ สวยๆหนาๆเลยนะครับ องค์นี้ก็มีราคาค่าตัวพอสมควรครับผมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้กับป๊อดเด็กวัดแก้วแล้วนะครับ ผมจะได้หาพระสวยๆมาให้ท่านชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ